เสียงของมินาสั่นเครือในขณะที่น้ำตาคลอเบ้า มันไม่น่าจะจริงใช่ไหม เธอกระซิบความกลัวโอบล้อมเธอไว้ มีนาสำรวจดูใกล้ๆตาของเธอเบิกกว้าง เธอรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น เดินต่อไป มีนาตะโกนออกมา เธอและแอนเดรียก็เริ่มกลับมามีสติอีกครั้ง พวกเขายังไม่ทันได้พักหายใจ พวกเขาก็ได้ยินเสียงปีกกระพือก้องอยู่บนท้องฟ้า มันคือตัวอะไร ฝูงค้างคาวยักษ์พุ่งเข้าหาพวกเขา มีนาและแอนเดรียรีบเคลื่อนตัวไปป้องกัน โทบี้คว้ากิ่งไม้ใกล้ๆ และฟาดอย่างบ้าคลั่ง เพื่อพยายามไล่พวกมันออกไป แต่มันมีมากเหลือเกิน มีนายกมือขึ้น และร่ายคาถาโล่ปกป้องกลุ่มได้ทันเวลา ค้างคาวกระแทกโล่ด้วยความตื่นตระหนก มีนาเพ่งสมาธิอย่างหนัก เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกราะป้องกัน แอนเดรีย และนีนาพยายามเพิ่มพลังให้กับเกราะป้องกันของมีนา เพราะพวกมันมีมากเหลือเกิน ในที่สุด ฝูงค้างคาวก็ล่าถอยไป มีนาและเพื่อนๆ ยังคงยืนหยัดอยู่ได้แม้จะเหนื่อยล้า แต่ก็ไม่ย่อท้อ